ข้าได้ยินมาว่าเจ้าหายตัวไปยี่สิบปี และตอนนี้เจ้ากลายเป็นลูกน้องของจักรพรรดิปราชญ์แล้วเหรอ
ลูกน้องเหรอ น้อย เจ้าไม่รู้อะไรเลย จักรพรรดิปราชญ์มีอิทธิพลเหนือทุกสิ่ง การได้รับใช้จักรพรรดิปราชญ์คือเกียรติของข้า ตราบใดที่ข้าสามารถฆ่าพวกเจ้าสองคนได้ ข้าก็จะกลายเป็นเทพเจ้า ในเมื่อเจ้ารู้จักข้า เจ้าก็ต้องตาย
อยู่ซิน ซุยหลิง
มอดไหม้เป็นเถ้าถ่านซะ
แพนด้าเขี้ยว ระเบิดลมปราณแสงความเร็วสูงสุด ไม่ได้ผล
หลงเทียนอ้าว ในฐานะหนึ่งในผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักขนนกศักดิ์สิทธิ์ หลังจากหายตัวไปหลายปี เจ้าทรยศสำนักและกลายเป็นปีศาจร้ายอย่างนั้นเหรอ
หลวงอยู่ซิน ฮ่าฮ่าฮ่า แม่ทัพปีศาจผู้ศักดิ์สิทธิ์และสูงส่ง พวกมนุษย์ธรรมดาอย่างเจ้าจะเข้าใจได้ยังไง
หลงเทียนอ้าว สติของเจ้าถูกครอบงำแล้ว ถ้าเจ้ายังดื้อรั้นอยู่ อย่าโทษข้าที่ไร้ความเมตตา
หลงอยู่ซิน เจ้าคิดว่าเจ้าจะหยุดข้าได้งั้นหรอ วันนี้ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นพลังที่จักรพรรดิปราชญ์ประทานให้แก่ข้า เกราะกำบังเหรอ แค่กลอุบายเล็กน้อย
แม่นางหลง ไม่เป็นไรใช่ไหม
ข้าไม่เป็นไร พลังของหลงเทียนอ้าวแข็งแกร่งเกินไปแล้ว พวกเราต้องร่วมมือกันเพื่อเอาชนะเขา
ตกลง ไปด้วยกันเถอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า พวกเจ้าเรียกตัวเองว่าเชื้อสายผู้สูงศักดิ์ แต่กลับไปเป็นพันธมิตรกับเผ่าปีศาจงั้นหรอ พวกมดปลวกชั้นต่ำอย่างพวกเจ้ากล้าต่อต้านข้าได้ยังไง วันนี้ข้าจะส่งพวกเจ้าไปที่ชอบที่ชอบ
วิญญาณปีศาจ ผสาน โจมตีพร้อมกัน
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ